ทุกครั้งที่แม่น้ำโขงไหลเอื่อย มันพาเอาความทรงจำของคนสองฝั่งไหลตามไปด้วย ฝั่งหนึ่งคือเวียงจันทน์ อีกฝั่งคือสยาม ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นพี่น้อง แต่เมื่อสงครามและอำนาจเข้ามาแบ่งแผ่นดิน คนลาวนับหมื่นถูกกวาดต้อนข้ามน้ำมาอยู่ในกรุงบางกอก และกลายเป็นคนไทยโดยไม่รู้ตัว บทที่หนึ่ง จากพี่น้องสู่ศัตรู ในอดีต ลาวไม่ได้หมายถึงประเทศลาวอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน แต่หมายถึงกลุ่มชนในอาณาจักรล้านช้าง ซึ่งรวมทั้งหลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก อาณาจักรล้านช้างถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ รุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรม พระพุทธศาสนาและภาษาของตนเอง ในอีกฟากหนึ่งของสยาม กรุงศรีอยุธยาก็เติบโตเป็นอาณาจักรใหญ่ทางภาคกลาง ระหว่างสองอาณาจักรนี้มีทั้งความสัมพันธ์อันดีและการสงครามสลับกันไป ล้านช้างเคยส่งเครื่องบรรณาการแก่สยาม และสยามเองก็เคยให้ความคุ้มครองแก่ลาว แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความสัมพันธ์นั้นเริ่มเปลี่ยน เมื่ออยุธยาเริ่มขยายอำนาจขึ้นเหนือ ล้านช้างจึงกลายเป็นดินแดนกันชน ระหว่างสยามกับพม่า ในปลายสมัยอยุธยา กองทัพอยุธยาเคยยกขึ้นไปช่วยล้านช้างปราบศึกภายใน และมีการนำช่างลาวลงมาสร้างเมืองในภาคกลาง ถือเป็นการกวาดต้อนลาวครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์ แต่เหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นอีกกว่าร้อยปีต่อมา บทที่สอง สงครามแห่งเจ้าอนุวงศ์ จุดเปลี่ยนของสองแผ่นดิน ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า เจ้าพระวอ เจ้านครเวียงจันทน์ หรือที่รู้จักกันในนามเจ้าอนุวงศ์ ได้ลุกขึ้นแข็งเมืองต่อกรุงเทพในรัชกาลที่สาม เขาเชื่อว่าแผ่นดินลาวควรเป็นเอกราช ไม่ต้องอยู่ใต้พระบรมราชานุภาพของสยามอีกต่อไป กองทัพเวียงจันทน์นับหมื่นยกลงมาตามลำน้ำโขง ตีเมืองนครราชสีมาจนเกือบแตก แต่สุดท้ายถูกตีกลับโดยกองทัพสยามจากกรุงเทพ และพระยาสุรนารี หรือท้าวสุรนารี ภรรยาของเจ้าเมืองโคราช ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้หยุดทัพลาวได้ หลังสงครามนั้น กองทัพสยามตอบโต้ด้วยความรุนแรง เผาเมืองเวียงจันทน์จนเหลือแต่ซาก และกวาดต้อนผู้คนลาวลงมากรุงเทพและหัวเมืองภาคกลาง พงศาวดารรัชกาลที่สามเขียนไว้ว่า ได้กวาดครัวลาวเวียงจันทน์ลงมาทั้งสิ้น แบ่งไว้ตามหัวเมือง ราชบุรี นครชัยศรี ธนบุรี และรอบกรุง ผู้คนเหล่านี้บางส่วนเป็นชาวบ้านธรรมดา บางส่วนเป็นช่างฝีมือ พระสงฆ์และหญิงในวัง พวกเขาถูกพามาด้วยน้ำตา และไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านอีกไหม บทที่ สาม เส้นทางแห่งการกวาดต้อน การกวาดต้อนผู้คนในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่มีรถไฟ ไม่มีเรือกลไฟ มีเพียงเรือไม้และเท้าเปล่า คนลาวจากเวียงจันทน์ต้องเดินทางข้ามภูเขา ผ่านแม่น้ำและป่า ก่อนจะมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่าพันกิโลเมตร เอกสารโบราณบอกว่า การเดินทางนี้ใช้เวลานับเดือน ผู้หญิงอุ้มลูกเดินไปพร้อมฝนตกและแดดร้อน ผู้ชายถูกมัดเชือกเป็นแถว ยามพักต้องนอนกลางดิน บางคนล้มตายระหว่างทาง โดยไม่มีแม้แต่หลุมศพ แต่เมื่อมาถึงสยาม พวกเขาไม่ได้ถูกฆ่าทิ้ง เพราะในสายตาราชสำนักสยาม คนลาวคือทรัพยากรที่มีค่า คนลาวขยัน อดทน และมีฝีมือด้านช่าง จึงถูกส่งไปทำงานในหลายพื้นที่ บางส่วนขุดคลอง ก่อกำแพง ปลูกวัด หรือรับใช้ในวัง บทที่ สี่ จากเชลย สู่ผู้สร้างกรุง ชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนลงมา ถูกตั้งถิ่นฐานตามชานเมืองกรุงเทพ ฝั่งธนบุรี บางคอแหลม บางผลัด บางกอกน้อย ชื่อ บ้านลาว วัดลาว ตลาดลาว ที่ยังคงเหลือในแผนที่เมือง คือร่องรอยของการตั้งถิ่นฐานเหล่านั้น หลายชุมชนได้รับที่ดินให้ปลูกบ้าน โดยมีเงื่อนไขว่าต้องทำงานให้รัฐปีละสองครั้ง ผู้ชายทำงานโยธา ผู้หญิงช่วยงานวัดและราชการ เด็กๆถูกเกณฑ์เข้ารับการศึกษาในวัดไทย เพื่อให้พูดภาษากลางแทนสำเนียงลาว ในทางหนึ่ง นี่คือนโยบายหลอมรวมทางวัฒนธรรม แต่ในอีกทาง นี่คือการเอาชีวิตรอดของผู้แพ้ เพราะถ้าอยากอยู่ในแผ่นดินใหม่ พวกเขาต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด จากคนลาวกลายเป็นไพร่สยาม จากเสียงว่าวกลายเป็นเสียงกลาง และจากผู้แพ้กลายเป็นผู้สร้างเมืองหลวงโดยไม่รู้ตัว บทที่ ห้า ศิลปะและศรัทธาที่ข้ามโขงมา ชาวลาวที่มาพร้อมศึกเจ้าอนุวงศ์ได้นำวัฒนธรรมติดตัวมาด้วย ทั้งเพลง ภาษา ผ้า และศิลปะทางศาสนา พระสงฆ์ลาวหลายรูปได้รับอนุญาตให้จำพรรษาในวัดไผ่ และกลายเป็นครูสอนภาษาบาลีในกรุงเทพ วัดบางกอกหลายแห่งที่สร้างในยุครัชกาลที่ สาม และ สี่ มีฝีมือ ช่างลาว อยู่เบื้องหลัง เช่นลวดลายปูนปั้นที่วัดสุทัศน์ ประตูแกะไม้ที่วัดโพ หรือผนังวัดอรุณ ที่มีลายเส้นและโทนสีคล้ายศิลปะเวียงจันทน์ แม้แต่เสียงดนตรีในราชสำนัก ก็มีเสียงแคนและซอจากชาวลาวผสมอยู่ ก่อนจะพัฒนาเป็นวงเครื่องสายไทยในยุคต่อมา วัฒนธรรมลาวยังซึมเข้าสู่อาหาร จากปลาร้าและข้าวเหนียว สู่เมนูไทยแท้ในปัจจุบัน จากเพลงลาวเวียงจันทน์สู่เพลงไทยเดิม จนแยกไม่ออกว่าอะไรคือของลาว และอะไรคือของไทย บทที่ หก หญิงลาวในวัง ความงามและความเงียบ ในบันทึกของเจ้าพระยาธิพากรวงศ์มหาโกษาธิบดี กล่าวถึงหญิงลาวจำนวนหนึ่งที่ถูกคัดเลือกเข้าไปอยู่ในวัง ด้วยชื่อว่า นางลาว หรือหม่อมลาว พวกเธอถูกอบรมให้พูดไทยกลาง แต่งกายตามแบบไทย และบางคนได้รับตำแหน่งนางใน หญิงลาวเหล่านี้มีชื่อเสียงเรื่องความอ่อนโยนและฝีมือทอผ้า ราชสำนักสยามจึงนำผ้าลายลาวมาใช้ในเครื่องแต่งกาย จนกลายเป็นแฟชั่นของวังหลวงในรัชกาลที่สามถึงสี่ แต่ในความงดงามนั้นยังมีความเงียบ ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของพวกเธอ ไม่มีใครบันทึกเสียงร้องไห้ของหญิงที่ต้องทิ้งบ้าน มีเพียงลายผ้าที่เหลืออยู่ บอกเล่าเรื่องราวแทนคำพูด บทที่ เจ็ด จากชาวลาวสู่ชาวบางกอก เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วคน ลูกหลานของชาวลาวเริ่มแต่งงานกับคนไทย พูดภาษาไทยกลาง และเปลี่ยนชื่อให้เป็นไทย แต่ในชีวิตประจำวัน พวกเขายังรักษาวิถีบางอย่างไว้ เช่น การกินข้าวเหนียว การพูดคำลงท้ายว่าเด้อ หรือการกราบพระด้วยท่าประนมช้าๆแบบลาว ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อสยามเริ่มสร้างชาติสมัยใหม่ รัฐประกาศนโยบายรวมคนเป็นไทย คำว่า ลาวกรุง ถูกลบจากเอกสารราชการ ชาวลาวถูกนับเป็นพลเมืองไทยอย่างสมบูรณ์ แต่ในความทรงจำของชาวบ้าน พวกเขายังเรียกตัวเองว่า ลูกลาว และในบางพื้นที่ของกรุงเทพ เช่น ฝั่งธนบุรี บางพลัด บางคอแหลม เสียงลาวยังคงแว่วอยู่ในเพลงกล่อมเด็ก และในบทสวดตอนเข้าพรรษา บทที่ แปด เลือดลาวในใจไทย ทุกวันนี้คนกรุงเทพจำนวนมากอาจไม่รู้ว่า บรรพบุรุษของตนคือชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมา แต่หากสังเกตลึกลงไปในวิถีชีวิต เราจะพบเลือดลาวในแทบทุกอย่าง ในสำเนียงภาษาไทยกลางที่มีเสียงวรรณยุกต์ลาว ในทำนองเพลงลูกทุ่งที่สืบจากหมอลำ ในผ้าซิ่นลายขิดที่หญิงไทยยังสวม ในรอยยิ้มแบบลาวที่อ่อนโยนและอบอุ่น ลาวไม่ได้หายไปจากสยาม พวกเขาเพียงเปลี่ยนชื่อเป็นไทย แล้วอยู่ต่อในหัวใจของคนบางกอก บทที่ เก้า เมื่อผู้แพ้กลายเป็นผู้สร้าง หากไม่มีแรงของชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนมา บางกอกอาจไม่เป็นอย่างที่เราเห็นในวันนี้ คลองที่ขุด วัดที่สร้าง ถนนที่ปู หลายแห่งเกิดจากหยาดเหงื่อของคนเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้มาด้วยความสมัครใจ แต่พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความอดทนและศรัทธา จนเปลี่ยนชะตาจากเชลยศึกเป็นพลเมืองของชาติ นี่คือการหลอมรวมที่ไม่ได้เกิดจากกฎหมาย แต่เกิดจากหัวใจของผู้คนจริงๆ บทสรุป เสียงของโขงที่ยังไม่จาง กล้องค่อยๆแพนผ่านวัดริมคลองบางกอกที่สร้างโดยชาวลาว ภาพพระสงฆ์สวดมนต์ด้วยสำเนียงเวียงจันทน์จางๆ ทุกหยาดน้ำของเจ้าพระยามีรอยน้ำตาของลาวเจืออยู่ ทุกเสียงหัวเราะของคนไทยมีเสียงเว้าของลาวแผ่วอยู่ในนั้น เพราะนี่คือเรื่องของคนสองฝั่งน้ำที่หลอมรวมจนกลายเป็นแผ่นดินเดียวกัน ลาวในสยาม ผู้ถูกกวาดต้อนที่กลายเป็นชาวบางกอก เรื่องของผู้แพ้ที่กลายเป็นผู้สร้างแผ่นดิน